โอ้โหวันนี้ของเล่นเต็มไปหมดเลยเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับนี่เริ่มจากเจ้าตัวแรกเลยนะครับนี่ก็คือเจ้าไดโนเสาร์นะครับจะมาวิ่งแข่งกับเจ้าตัวไหนดีนะครับเรากำลังหาคู่แข่งเขาอยู่กับเจ้าไดโนเสาร์สีส้มตัวนี้ก็ได้มาครับเราจะมาแข่งกันอ้าวครับมีตัวไหนจะมาแข่งกันอีกไหมครับ
มีครับ
ปลาดาวจะมาวิ่งพื้นได้ไหม
buffalo นะครับ
buffalo
มีปลาดาวด้วยนะครับโอ
อ่า
ปลาดาวจะมาวิ่ง
้แสงสวยมาก
โอ้
โอ้ดูเจ้า buffalo เดี๋ยวไปนู่น
ไวมาก
อ๋อปลาดาวมันจะชนถอยนะครับปลาดาวจะชนถอย นี่ buffalo ไปนู่นแล้วมีอะไรครับ
โอ้มีมดด้วยนะครับ
มดเหรอครับ
นี่มดหรือเปล่าอ๋อ
สไปเดอร์แมนไม่ใช่เหรอครับ
สไปเดอร์แมน
แมงมุม
นี่แม่ชบาแก้ว
แม่มาแก้ว
แม่ชบาแก้ว
ดูนะ
แม่ชบาแก้ว อันนี้เป็นฝาแฝดของแม่ชบาแก้วอีกตัวหนึ่ง
อันนี้เอ้ยนี่ไหนลองวิ่งแข่งกันให้ว่าตัวไหนจะเป็นตัวจริง
ไป
เนี่ย
โอ้ยดูเบียดกันแล้วดูเบียดกัน
ไปแล้วครับ
สูสีมากครับเอ้ยวัวก็มา
ไปแล้วครับ วัวเล่นด้วย
วัวขาเป๋นะครับวัวขาหักไปแล้วครับ นะครับวิ่งขาลากเลยนะครับวัว
วัวขาเป๋
โอ้
เอ้ยเจ้ากระต่ายมันมี
เจ้ากระต่ายมา
ดู
อีก
ด้วยครับโอ้โห
นู่นสิควายไปนู่นแล้ว
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เว้ย
โอ้
ดูเจ้าควายสิ
โอ้วัว
เจ้ากระต่ายมันจะมีอีกตัวหนึ่งสิครับที่สีชมพู
โอ้กระต่าย
นี่นะครับ
นี่เลย
นี่กระต่ายมันจะกระโดดบนหญ้าได้เห็นไหมครับ
นี่ นี่เลย
โอ
นี้่
อันนี้เลย zebra มาแข่งกันเลยครับเอาสีเขียวมาแข่งกัน
สีบ้านสีเขียว
นะครับ1 2 3 let's go เอ้ย อันนี้อะไรสิงโตทะเล
สิงโตทะเล
โอ้ดูเลย วิ่งทั่วสนามเลยนะครับ เรามาดูเจ้าไดโนเสาร์บ้างดีกว่า นะครับ สักสองตัวไดโนเสาร์มาโชว์สักหน่อยสักสองตัว
นี่สีน้ำเงินกับสีแดง
โอ้มีฉายแสงด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย